พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับของเราตั้งแต่การดำเนินสลบสลาย พระสาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน เราเป็นลูกศิษย์ของท่านเราต้องเอาตาม ตัวของเราเอง นั่นธรรมะเป็นอย่างนั้นนะมีหรือไม่มีธรรมที่พูดอยู่เวลานี้ท่านทั้งหลายถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถือพุทธศาสนาถือกันยังไงนั่น เอาไปพิจารณาสิ <coughs> ทำไมจึงให้กิเลสมันมาลูบจมูกตลอดเวลาบาปบุญนรกสวรรค์ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ทุกๆพระองค์ว่ามีว่ามีแล้วกลับลบไปหมดว่าไม่มีไม่มีมีตั้งแต่สิ่งที่จะทำเป็นภัยต่อตัวเองเท่านั้นนะเต็มหัวใจของเราเวลานี้เป็นยังไงโง่หรือฉลาดพวกเรานะ ธรรมก็มีอยู่ให้ยึดให้เกาะมันก็ไม่ยอมยึดยอมเกาะมันไปหายึดหาเกาะตั้งแต่ฟืนแต่ไฟที่จะเผาไหม้ตัวเองทั้งโลกนี้และโลกหน้าและโลกไหนๆก็คือไฟในกิเลส ของกิเลสในหัวใจเรานี่แหละมันไปเผาถ้าแก้ตรงนี้แล้วมันไม่ติดโลกไหนแล้วนะ จิตตัวดวงนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวไปไหนติดที่นั่น ถ้ามันมีสิ่งที่ให้ติด ถ้ามันไม่ติดไม่มีอะไรที่ให้ติดแล้วไม่เรียกนักท่องเที่ยว ธรรมธาตุเนี่ยเท่านั้นพอสนิทใจมากนะ หรือมหาวิมุตติมหานิพพาน หรือธรรมธาตุพอเป็นไวยพจน์ใช้แทนกันได้ทั้งสามเนี่ย เรียกมหาวิมุตติมหานิพพานหรือธรรมธาตุ ใช้แทนกันได้ไม่เคลื่อนไปไหนไม่มี ธรรมชาตินี่ท่านจึงเรียกว่าเที่ยงถ้ายังเคลื่อนนู่นเคลื่อนนี่จะว่าเที่ยงได้ยังไง ไม่เคลื่อนท่านจึงเรียกว่านิพพานเที่ยง ธรรมธาตุนี่แหละนี่แหละที่ นักเกิดแก่เจ็บตายที่ว่าจิตคือนักท่องเที่ยวเวลามีกิเลสอยู่พาท่องเที่ยวตลอด ที่ไหนมันไปเห็นหมดกรรมพาไปเพราะมันทำเองนี่เขาไม่ทำมันก็ทำทีนี้เขาไม่เจอมันก็เจอแล้วสิ เจ้าของมันผู้ทำเองเจ้าของก็เจอเองทำดีทำชั่วจะไปให้ใครเป็นคนเจอก็ต้องผู้ทำมาเจอ แต่ว่าบาปไม่มีก็ตามเจ้าของทำบาปหยกๆอยู่นี่ ก็เจอบาปทำบาปอยู่นั้นแล้วจะให้บาปหลีกตัวไปที่ไหน จะจับบาปไม่ถูกแล้วบาปจะไม่เผาหัวผู้สำคัญผิดนั่นมันเผาวันยังคำมันนะ เจ้าของเป็นผู้รับรองในการกระทำอยู่ตลอดเวลาแล้วจะไปปัดผลไม่ให้มันเกิดดีชั่วได้ยังไงก็ทำดีทำชั่วเราทำตลอดเวลาส่วนมากสัตว์โลกทำแต่ชั่วกันทั้งนั้นนะเพราะงั้นชั่วมันจึงมีเต็มไปหมดทั่วโลกทั่วทิ้งสงสารนั่นนะความดีไม่ค่อยมีเพราะไม่มีใครอยากทำนั่น พากันต้องฝืนนะไม่ฝืนไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับของเราตั้งแต่การดำเนินสลบสลาย พระสาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน เราเป็นลูกศิษย์ของท่านเราต้องเอาตาม ตัวของเราเองเราหนาต้องซัดกันหนักๆถ้ามันบามันก็ควรจะรู้เร็วก็เอาให้เร็วไม่ยากมันรู้ได้เร็วก็ยิ่งดีแล้วมันยังยากขนาดไหนก็จะเอาให้ได้นี่ฟาดกันเลยนั่น หนักขนาดไหนก็ซัดลงไปลงไป นาของเรา จะไปทำนาคนอื่นได้หรือทำยากก็ทำนาของเราทำง่ายก็ทำนาของเรานั่นแหละทำสวนของเราเนี่ย มันเป็นของเราเนี่ยไปทำของอื่นไม่ได้ทำยากทำง่ายก็นิสัยวาสนาของเราเป็นหนาเป็นบางก็อยู่กับเราเองเราก็ต้องฟาดกันตรงนั้นเลย